เปิดตำนาน หลวงปู่มั่น ภูริทัตโต พบพญานาค เมื่อประมาณปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง พระอาจารย์มั่น ภูริทัตโต ท่านได้เดินทางไปธุดงค์วัดที่ถ้ำเชียงดาว จังหวัดเชียงราย ซึ่งในตอนนั้นมีพญานาคตนหนึ่งรักษาอยู่ในถ้ำมาเป็นเวลานานแล้ว แต่รู้สึกว่าจะเป็นพญานาคที่มีมิจฉาทิฏฐิ จึงชอบกล่าวโทษพระไม่มีประมาณแห่งความพอดี ในขณะที่ท่านพำนักอยู่ในถ้ำนั้น ก็ถูกพญานาคตนนั้นตำหนิติเตียนด้วยเรื่องต่างๆ อยู่เป็นประจำ เวลาแผ่เมตตาส่วนกุศลให้เนี่ยก็รู้สึกว่ารับได้ยาก คงจะเคยมีกรรมกับพระมาเนิ่นนาน จึงยังไม่อาจจบสิ้นลงได้ ขณะที่ท่านพำนักอยู่นั้น จึงกล่าวโทษเป็นประจำทุกอิริยาบถ ไม่เว้นแต่ในตอนที่ท่านนอนอยู่ แม้ตอนกลางคืน ท่านใส่รองเท้าเดินจงกรม ก็มีเสียงดังบ้าง ก็ว่าสมณะอะไรเดินจงกรมมีเสียงดัง ราวกับเสียงม้าแข่ง ไม่สำรวมระวังบ้าง เสียงรองเท้ากระทบดินและหินสะเทือนทั่วภูเขา ไม่คิดว่าใครจะมีความลำบากบ้างเลยหรือ ทั้งทั้งที่ท่านก็เดินไปมาอย่างเบาๆ ในท่าสำรวมของผู้ที่ปฏิบัติธรรมไม่ได้ต่างจากพระธรรมดาทั่วไป พอท่านทราบว่าพญานาคกล่าวโทษ ก็พยายามระมัดระวัง เดินเบาๆ ก็ยังถูกว่าอีก สมณะอะไรเดินจงกรมราวกับด้อมจะยิงนก บางครั้งเท้าท่านไปสะดุดหิน ทางจงกรมมีเสียงดังตุบตับบ้าง ก็ว่าสมณะอะไรเดินจงกรมราวกับเขาเต้นระบำ โป๊ขโยกขเยก ไม่สำรวมระวังบ้างเลย บางคราวท่านก็ตกแต่งทางเดินจงกรมพอเดินได้สะดวกไม่ขรุขระเกินไป พอยกก้อนหินนั้นมาวาง ยกก้อนหินนี้มาวางเรียงรายตามทางจงกรมก็ว่า สมณะอะไรไม่สำรวมจับโน่นนั่นนี่ อยู่ไม่เป็นสุข ไม่คิดว่าศีรษะใครจะแตกเพราะความกระทบกระเทือนจากความไม่สุขของตน ไม่ว่าการไปมาเข้าออกในบริเวณนั้น ท่านต้องทำด้วยความระมัดระวังเป็นพิเศษ แม้เช่นนั้นก็ยังได้รับคำติเตียนจากพญานาคที่มีมิจฉาทิฏฐิจนได้ ตอนกลางคืนที่ท่านพักจำวัดขณะหลับไป พอตื่นนอนขึ้นมา ความรู้สึกที่ได้บันทึกตลอดก็บอกว่าพญานาคได้ตำหนิท่านเอาไว้ว่า ท่านนอนทำเสียงตุกติกบ้าง เสียงหายใจฝืดฝาดบ้าง เสียงกรนบ้างร้อยแปด ขณะท่านกำหนดจิตดูพญานาคที่ขี้โมโหและแสนกล่าวโทษเก่งเพียงไร ปรากฏว่าโผล่ศีรษะออกมาคอยจ้องมองท่านอยู่เป็นประจำ ประหนึ่งไม่ยอมเบนสายตาไปที่อื่นเลย ถ้าเป็นคนก็หน้าเสือใจยักษ์ ท่านว่าไม่ยอมรับส่วนบุญจากใครเลย ตั้งหน้าสร้างแต่ความโมโหโทโสอันเป็นไฟเผาตัวอยู่ตลอดเวลา ท่านเองก็เมตตาสงสาร กลัวพญานาคตนนั้นจะบาปกรรมหนักเข้าทุกทีทุกที แต่ก็สุดวิสัยที่จะอนุเคราะห์ในระยะนั้น เพราะเธอไม่กล้ามาสนใจในเหตุผลธรรมะทั้งหลายเลย มีแต่คอยกล่าวโทษอยู่เพียงอย่างเดียว บางครั้งท่านก็ได้เตือนพญานาคให้ทราบถึงเรื่องของพระสงฆ์บ้าง เฉพาะอย่างยิ่งท่านอธิบายเรื่องของท่านเองให้พญานาคทราบว่า ท่านมิได้มาเพื่อก่อกรรมทำเข็ญแก่ผู้หนึ่งผู้ใด นอกจากมาประพฤติปฏิบัติธรรมแก่ผู้อื่นอย่างเต็มกำลัง ความสามารถที่จะทำได้เท่านั้น ท่านไม่ควร ติดใจใฝ่ต่ำกว่าอาตมาจะทำความเดือดร้อนเสียหาย แต่พยายามทำความดีทุกขณะที่ได้ระลึกได้ ผลบุญที่บำเพ็ญมามากน้อยก็ได้แผ่ไปยังสรรพสัตว์ทั้งหลายไม่มีประมาณ ท่านเป็นผู้หนึ่งในจำนวนสัตว์โลกที่ควรจะได้รับบุญกุศลที่อาตมาแผ่บุญกุศลไปให้ จึงไม่ควรเดือดร้อนเสียใจว่าอาตมามารบกวนความสุขที่ท่านควรจะได้ การเคลื่อนไหวต่างๆ ก็ถือว่าเป็นธรรมดาของมนุษย์ ซึ่งทั่วโลกจะต้องมีการพลิกเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา นอกจากคนตายและสัตว์ที่ตายแล้วเท่านั้น จึงจะไม่มีการเคลื่อนไหวกระดุกกระดิกอะไรเลย อาตมาแม้เป็นสมณะซึ่งเป็นเพศสำรวม แต่ก็มิได้สำรวมแบบคนตาย เพราะลมหายใจยังมีอยู่ จึงจำเป็นต้องสูดเข้าสูดออก ค่อยบ้างแรงบ้าง ขณะหลับลมหายใจก็ยังทำงาน และร่างกายก็ยังทำงานเช่นกัน ซึ่งจำเป็นต้องมีเสียงอยู่บ้างเป็นธรรมดา ในขณะที่ตื่นนอนออกเดินจงกรม และทำธุระบางอย่าง ก็ย่อมทราบว่าการทำงานจำเป็นต้องมีเสียงกันบ้าง แต่ก็ไม่ได้ดังจนเกินไปนัก ท่านเคยเห็นสมณะที่ไหนบ้าง ที่ไม่มีการกระดุกกระดิก ยืนแข็งโด่อยู่ราวกับคนตาย เข้าใจว่าคงไม่มีอยู่ในโลกมนุษย์เรา การเดินจงกรมก็พยายามเดินในท่าสำรวม และก็เสียงค่อยที่สุด แต่ก็ถูกท่านตำหนิ ราวกับเป็นม้าแข่งเป็นต้น ความจริงแล้ว ม้าแข่งเป็นเพียงสัตว์เดรัจฉาน กับสมณะผู้มีศีลสำรวมเดินจงกรมด้วยท่าระวังสตินั้น ต่างกันราวกับฟ้าดิน ท่านไม่ควรนำมาเปรียบเทียบกัน ถ้าไม่ใช่ผู้อาภัพทางความดีทั้งหลาย หมายยึดเอานรกเป็นเรือนนอนเท่านั้น อาตมาก็สุดวิสัยจะปฏิบัติให้ถูกใจไปเสียทุกอย่าง ถ้าท่านยังหวังความสุขความเจริญ เหมือนโลกทั้งหลาย ท่านก็ควรสำนึกอยู่ในความผิดชอบชั่วดีของตนบ้าง พยายามลดการตำหนิติเตียนผู้อื่น พยายามลดมิจฉาทิฏฐิลงบ้างเถิด ท่านถ้าเป็นคนก็จะอยู่ในโลกกับเขาไม่ได้ คงจะเป็นคนที่ขวางโลก คงจะเป็นคนที่เข้ากับใครไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่ เมื่อผลก็เห็นเป็นที่ประจักษ์ แต่ทำไมจึงไม่ทราบว่าความคิดนั้นเป็นทางแห่งความผิด ท่านคิดอะไรออกมาอาตมาก็ทราบอยู่อย่างเต็มใจ พร้อมกับให้อภัยอยู่ตลอดเวลา แต่ท่านก็ยังตั้งหน้าตั้งตา พยายามหากรรมต่างๆทั้งหลายที่มาเผาผลาญตัวให้ชิบหายอย่างย่อยยับ จากนั้นเนี่ยหลวงปู่มั่นก็พยายามเทศนากับองค์พญานาคไปสักระยะหนึ่งนะครับ ก็หลวงปู่มั่นก็เทศกับพญานาคไป เสร็จแล้วเนี่ยท่านก็ได้ถามพญานาคว่าเป็นอย่างไรบ้าง ตามธรรมที่อาตมาได้เล่ามานั้นพอเข้าใจบ้างหรือไม่ ก็พญานาคเนี่ยท่านก็ตอบว่าเข้าใจดีทุกประโยคที่ท่านเมตตาโปรดสัตว์ผู้อาภัพ แต่ตัวเธอเองก็มีกรรมหนามาก คงไม่เบื่อความอาภัพของตนที่กำลังถกเถียงกับตัวเองอยู่ในเวลานี้ ท่านถามว่าใจชอบไหลลงที่ต่ำฉันใด เธอตอบว่าใจชอบที่จะกล่าวโทษท่านอยู่ทุกขณะที่เผลอตัว ทั้งที่ท่านเนี่ยก็ไม่ได้มีความผิดอะไรเลย แต่ใจมันก็ชอบคิดไปอย่างนั้น มิทราบว่าจะปฏิบัติอย่างไร ถึงจะเห็นพอดีและเห็นโทษในความผิดเสียบ้าง พอที่จะสร้างความดีต่อไปได้ ท่านตอบว่าทุกสิ่งที่เห็นว่าเป็นโทษจริงๆ ด้วยความสนใจคิดอ่านไตร่ตรอง ใจก็ย่อมจะเพิกเฉยต่อสิ่งนั้นไม่กำเริบลำพองต่อไป แต่ถ้าใจยังฝักใฝ่โดยเห็นว่าสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ถูกเนี่ย สิ่งนั้นก็จะเผาผลาญตนไปเรื่อยๆ ทำให้บาปกรรมเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ พูดง่ายๆก็คือว่าจิตใจไม่ว่าจะมนุษย์สัตว์พญานาคหรือใครก็แล้วแต่เนี่ย ส่วนใหญ่ก็เป็นจิตใจที่ไหลลงสู่ที่ต่ำอยู่แล้ว ถ้าหากเรามีความยินดีในจุดๆนั้นเนี่ย ก็มีโอกาสที่จะตกนรกได้นะครับ เนื่องจากล่วงเกินผู้มีศีลธรรมหรือคนที่ประพฤติปฏิบัติธรรม แต่ถ้าหากว่าเราไม่ยินดียินร้ายหรือมีสติคอยตรึกตรองคอยคิดคอยตามจิตอยู่เสมอเนี่ย เราก็จะไม่สร้างเวรกรรม เราจะไม่สร้างวิบากกรรม ดังนั้นเนี่ยพอพญานาคได้ฟังการสนทนากับหลวงปู่มั่นเนี่ย ก็รู้สึกว่าตัวเองตามใจตัวเองมากเกินไปนะครับ จากนั้นเนี่ยเรื่องราวระหว่างหลวงปู่มั่นกับพญานาคเนี่ยก็เลยยุติลงเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอขอบคุณที่ติดตามแล้วก็รับฟังกันมานะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอขอบคุณมากๆที่ติดตามและรับชม สวัสดีครับ